โอ้ย ดาบลอสเฟน เอาละไงมาชัวร์บลูเคาต้าบลูเคาต้ามาแน่นอน กอดกอดกอดตะโย โอ้โห เอาล่ะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกมเจ็ดบาปเซิร์ฟเกาหลีกันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็มาเปิดกาชากันเหมือนเดิมช่วงนี้โปรเจกต์เปิดกาชาหลายเกมมันก็เข้ามานะคือแบบ นะเออนะครับตามสไตล์อะนะตามสไตล์ของช่องเราก็คือกาชาซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันในกาชาเจ็ดบาปนะครับกับเซิร์ฟเกาหลีเลย แต่ต้องบอกก่อนนะฮะว่าถ้าเข้าเซิร์ฟเอเชียเนี่ยผมอาจจะเปิดอีกนะครับแต่ว่าเกาหลีผมมีเพชรเท่านี้นะฮะเพราะว่าผมไม่ได้เติมไงก็มีเพชรอยู่เท่านี้สามร้อยเพชรนะครับมาเปิดหนึ่งการันตีสามร้อยแล้วกันมันไม่ถึงหกร้อยนะเพราะว่าตู้ใหม่มันการันตีหกร้อยไงแต่ว่าเพชรไม่ถึงนะครับก็เปิดแค่ครึ่งหนึ่งแต่คือเปิดครึ่งหนึ่งมันก็แบบ easy อะเนาะทุกคนคือตามสไตล์ของจานหมีอะคือแบบมันต้องได้เร็วอะนะเออคนไหนที่คิดว่าพี่ได้เนี่ยก็อย่าลืมเลยทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าพี่เนี่ยวันนี้คือมันต้องเอาจริงแล้วแหละเนื่องจากว่าตัวละครใหม่ที่มันเข้ามาเนี่ย คือมันเป็นตัวละครที่พี่อยากได้มากเลยนะครับแต่ผมจำชื่อน้องไม่ได้แล้ว <laughs> น้องมันเรียกชื่อยากอะฮะผมจำชื่อน้องไม่ได้จริงๆนะ อะไรมาเมอเมเมเจนด้าหรือเปล่านะฮะก็ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะแต่ก็นี่เลยเป็นสายโลลิคอนที่แบบมันเป็นโลลิจริงๆนะน้องเนี่ยเป็นโลลิมากแต่ว่า อืม ผมบอกเลย <laughs> เป็นโลลิที่นมตูมมาก <laughs> นะฮะโอเคก็ตัวน้องเนี่ยผมก็ได้ไปดูรีวิวหรือว่าได้ไปอ่าไปดูเว็บนอกมา ก็ได้รู้ว่าตัวน้องเนี่ยนอกจากจะลง PVP ได้ยังเอาไปใช้ลงบอสนกได้ด้วยผมบอกเลยว่าได้ตัวนี้มาเท่ากับคุ้ม ส่วนอาเจเมอร์ลินเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีนะฮะแต่ผมก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่เนื่องจากว่าในเซิร์ฟเกาเนี่ยผมไม่ได้เล่นทีมคิงฟ้าปีกไง ถ้าได้ตัวเมอร์ลินมาเนี่ยมันใช้กับทีมอื่นไม่ค่อยได้นะครับนอกจากทีม debuff ที่เป็นสายสถานะพวกไฟช็อตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เลือดไหลอย่างนี้นะครับก็ต้องเป็นคิงนะฮะ ส่วนทีมอื่นเนี่ยคือไม่น่าจะได้ ผมเลยไม่ค่อยอยากได้นะฮะแต่ถ้าเข้าเซิร์ฟเอเชียเนี่ยคืออันนี้อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าในเซิร์ฟเอเชียผมมีตัวของคิงฟ้าอยู่นะครับเป็นทีมแบบว่า full ทีมคิงฟ้าปีกเลยก็ถ้ามีเจเมอร์ลินเนี่ยมันก็น่าสนใจนะครับแต่ว่าในเซิร์ฟเกาไม่มีนะฮะก็ไม่ค่อยอยากได้เราไปดูอัตรา rate ของตู้กันก่อนมีซาริเอลหรือเปล่าเนี่ยอ่าไม่มีซาริเอล ถือว่าแหลมแมว นะครับซาริเอลไม่ออกมีแค่ตัวของลูเชล แล้วก็มีบรุนฮิลนะครับแล้วก็มีตัวของเดียเน่เขียวนะฮะสองตัวเนี้ยสามตัวเนี้ยเป็นสามตัวที่ดีนะครับลูเชลบรุนฮิลแล้วก็เดียเน่เขียวนะฮะยิ่งเดียเน่เขียวนี่คือดีมาก ตัวละครอื่นที่ดีๆเนี่ยอาจจะมีตัวละครใหม่อ่ะสองตัวแน่นอนแหละนะครับแล้วก็มีโกเทอร์แดงก็ดีนะฮะที่เหลือผมว่าเฉยๆตัวที่อยากได้ก็เป็นสองตัวใหม่แล้วก็ลงมาอาจจะเป็นตัวของ อ่าลูเชลก็ ulti ก็เกือบตันแล้วแหละนะครับได้มาก็โอเคบูรุนฮิลก็ได้นะครับแล้วก็เดียเน่ก็ได้ มาทุกคนตู้นี้ก็จะการันตีหกร้อยนะครับเลือกได้ระหว่างตัวของน้องเนี่ยเมเจนด้านะครับแล้วก็เป็นตัวของเจเมอร์ลินมานะฮะเราพร้อมแล้วหรือเปล่าจานจานพร้อมหรือเปล่าถ้าจานพร้อมเนี่ยก็กดไปเลยดิครับผมตูมแรกแบบโกโก้อัดแล้วใช่ปะเออ มาครับผมตูมแรกแบบโกโก้นะทุกคน มาครับโอ้โหยังไงตูมแรกอย่างนี้ทองฟ้าตึบจริง skip เหลืองโดนต่อยชัวร์มาอย่างนี้ทรงอย่างนี้ มาเอ้ย ไม่โดนต่อยแฮะ ไหนลอง skip ซิไม่โดนต่อยตูมแรกยังไง โปรยเกลือกันไปเกมนี้ไงคงความเกลืออยู่ยังคงความเกลืออยู่จานนะฮะเน็ตมาเบิล มาตูมที่สองอย่าไปกัก คือเราอย่าไปเฮ้ย skip แดงป๋าอุป๋าไม่ออกแต่ว่า ไม่แปลงร่างไงดาบหักไม่แปลงร่างท้องฟ้าสว่างโดนต่อยไหมเรียบร้อยดิจานโอ้นะฮะตูมที่สองก็ก็โปรยเกลือไปยับยับนะ เขาเรียกว่าโปรยเกลือไปขอผมขอน้องอ่ะผมอยากได้น้องมากคือเห็น skin น้องหรือว่าเนื้อเรื่องน้องครั้งแรกเนี่ยคือผมชอบเลยตั้งแต่ไอตอนแอนิเมชัน ulti แล้วอะ คือมันชอบมากอะทุกคนทุกคนเคยเป็นแบบเห็นตัวละครที่แบบเฮ้ยมันต้องโดนมันต้องอยากได้อะเนี่ยตัวนี้แหละนะครับอืมเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้นะฮะ มายังไงท้องฟ้าสว่างเฮ้ย ยังไงครับ ยังไงครับผม เรียบร้อยดิจานโอ้โห นะฮะเกลือเกลือยับเดี๋ยวก่อนนะผมไปดูตั้งค่าก่อนซิว่าผมเปลี่ยนภาษาหรือยัง อ่าน่าจะยังไม่เปลี่ยนนะอันนี้ปะนี่ภาษาปะรู้สึกอ่ะเปลี่ยนสิ ไปดูตู้ซิว่ามันพูดภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่า
研究に関するアイデアならいつでも声をかけてくれ。
เออ เนี่ยอย่างชอบอะทุกคน <laughs> พี่อย่างชอบเลยนะเอาจริงๆแล้วคือเป็นคนที่ชอบแบบผู้หญิงพูดประมาณอย่างเงี้ยลากเสียงลากเสียงยาวๆอย่างเงี้ยโคตรชอบ มาครับตูมที่สาม มาจะเกลือหรือเปล่าผมไม่อยากเกลือเลยอะ <laughs> เป็นคลิปที่ไม่อยากเกลือเลยยังไงท้องฟ้าสว่าง skip เหลืองไม่แปลงร่าง เอาดิครับโดนต่อยไหมไม่โดนต่อยโอกาสมาแล้วทุกคน โอกาสมาแล้วนะครับ ไหนลอง skip อีกทีสิตูมที่สาม skip โชว์เลยโอ้โห เอส อาร์ ยับยับผมบอกเลยว่า เอส อาร์ ยับยับยังไม่ทิ้งลายยังเกลือยับยับอยู่ไปครับผมมาตูมที่ห้าไปเฮ้ย เอาละไงดาวตกมาอย่างนี้ มันโล่งใจแล้วแหละยังไงครับดาวตกมาอย่างนี้การันตีหนึ่งตัวชัวร์นะฮะดาวตกมาแล้วนะ มาครับผม เออแต่ว่าเป็น skip สีเหลืองนะแล้วก็ถือกิ่งไม้เทพด้วยทุกคนมาก็มารอลุ้นกันว่าจานจะได้หรือเปล่ายังไงล่ะครับนี่ไงสะท้อนที่หน้า ท้องฟ้ามืดก็ถือกิ่งไม้เทพได้ เอาล่ะปาฏิหาริย์มันต้องเกิดแล้วแหละนะ คือแบบ มันอยู่ไม่ได้อะครับทุกคนถ้ามันไม่ได้นี่คือมันอยู่ไม่ได้แน่นอน ตัวแรกก็เป็น R ตัวที่สองเนี่ยก็เป็น R ตัวที่สามน่าจะเป็น เอส อาร์ เออ เราอย่าไปแคร์ เอส อาร์ กับ R เราอย่าไปแคร์ เราแคร์แค่ตัว เอส อาร์ พอ ตัวเดียวเนี่ย ในตู้นี้เนี่ย ตอนเนี้ย คือมันต้องออกแล้วปะเออ ลุงไง ลุงทวีโก้น มาครับ ยังไงฮะ โอกาสมาอยู่นะ โอกาสมาอยู่นะ พูดถึงเนี่ย ยังไง ไวไฮใช่ปะไม่ใช่ดินั่นมันอาเดนนี่หว่า มาครับผม จะถึงแล้วหรือเปล่าเนี่ย มามัส เทพเจ้ามามัส ผมขอตัวใหม่
Please.
นะ นะ มามัสนะ มาดิครับผม กอดกอดกอดตะโย โอ้โห เป็นเดียเน่เขียวไง ไม่ต้องมาก็ได้นะครับ ขอตัวใหม่ก่อนไง โอ้โห อย่างชอบ เดียเน่เขียวเจนเก่าด้วยนะ อะไรกันครับเนี่ย ตูมที่ห้า ตูมที่หก ไปครับผม ตูมที่หก ยังไงครับ อย่าบอกนะว่าตู้นี้จานจะเกลือนะสามร้อยเพชรนะจาน ยังไงต่อยไหม โดนต่อยหรือเปล่า ไม่โดนต่อย โอกาสก็ถือว่ามีอยู่ โอกาสก็ถือว่ามีอยู่ ถามว่ากลัวหรือเปล่าก็ไม่ นะฮะ กด skip โชว์ไหม จังหวะนี้กด skip โชว์ไหม แต่ดูตัวสอนหน่อย สีทอง skip โชว์ไปเลยโกโก้ โอ้โห เอส อาร์ สองตัวแบบยับยับว่ะ อย่าให้พี่ต้องเกลือเลยนะ คลิปเนี้ย พี่ขอตัวใหม่พี่อยากเล่น มาครับผมตูมที่เจ็ด เป็นเลขเจ็ดนำโชค นี่คือเลขเจ็ดนำโชค ยังไง ทองฟ้ามืด skip เหลือง แปลงร่างเปล่าไม่แปลงร่างด้วย ยังไง ไม่โดนต่อยโอเค มีลุ้นอยู่ก็ skip โชว์เลยเลขเจ็ดนำโชคไงล่ะ นี่ไง เอส อาร์ โกโก้สามตัว
ได้สิ
ปวดกระบาล อะไรกันครับเนี่ย มาครับผมเหลืออีกสามรอบนะฮะ ตูมที่แปด ตูมที่แปดแบบโกโก้ ไปครับผมตูมที่แปด เอ้า รีวันไง ตอนนี้สี่ทุ่มแล้วนะที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย <laughs> รีวันเฉย
Five minutes later.
เมื่อกี้ไปรีวันมา ตูมที่แปดแบบโกโก้ น้องจ๋า น้องต้องมาหาพี่แล้วนะ ยังไงมีหมู่ฮอกไง ถือกิ่ง อ้าว แปลงร่างสาม รีวันปุ๊บแปลงร่างสามเลยครับทุกคน skip แดงด้วย โดนต่อยป่ะไม่โดนต่อย สะท้อนไม่สะท้อนกลับไปได้ด้วย ยังไงฮะ มานะครับ ตัวดึงเลยสีลุงนะ ไปดิครับ ดึงเลยสีลุง skip แดง สะท้อนมันไม่สะท้อน แต่ว่ามีหมู่ฮอก ไม่รู้สึกว่าตู้นี้ไม่มีดัตปะรู้สึก เหมือนไม่มีดัตนะใช่ไหม ไม่ไม่เห็นดัต เห็นตัวอื่น ผมหวังว่าจะเป็นน้องนะครับ เอส อาร์ ขอออกเป็นพวกแบบอลิซาเบธหรือว่าเป็นดัตก็ได้ เอส อาร์ นะฮะ แต่ว่าตัว เอส อาร์ เนี่ยขอเป็นตัวใหม่ ขอเป็นน้องนะฮะ น้องน้องนี่คือมันอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่ได้นี่คือมันอยู่ไม่ได้แน่นอน ต้องได้แล้วนะนะแย้ ถ้าแย้ให้ผมเนี่ยคือจะเปลี่ยนจากแย้เป็นมังกรทันทีไง มังกรเหลืองอะไรอย่างงี้ มา บัน บัน ยังไง จะถึงแล้วหรือเปล่าตอนนี้ R รัวๆนะมาครับ เอส อาร์ ตัวอะไรอ่าฮาวเซอร์ มาครับผม ใกล้ถึงแล้วมั้งใช่ไหมไทชู ใกล้ถึงแล้วแหละเราเน่ะ มา เอส เอส อาร์ อ่ะ เอส อาร์ มาออกมาก่อนโอ้โหออกแล้วโอเคนะครับ หมูฮอกออกไปแล้วนะ เอส อาร์ หมูฮอกออกไปแล้ว มาดิครับนี่คือน้องออกหน่อย
Hello, motherfucker.
โอ้โหน้อง น้องลิเลียไง โอ้โหถามจริง คือแต่ละตัวที่ออกเนี่ยคือมันแบบเป็นเป็นตู้เก่าทั้งนั้นเลย แต่ตู้พวกนี้ผมเคยเปิดไปแบบไปเกลือมากเลยจำได้เลยเนี่ยโอ้โหถามจริงผมขอน้องมาเจนได้อีกตัวหนึ่งพอแล้วนะฮะเน็ตมาเบิลให้ผมเถอะ <laughs> รู้สึกว่าผมเกลือเกมคุณมาแบบมาบ่อยแล้วนะ โอ้โหโอ้ยดาบลอสเฟนเอาละไง แล้วไงมาชัวร์บลูเคาต้าบลูเคาต้ามาแน่นอนอ่ะสะท้อนกลับไปได้ด้วยเอาละครับควงดาบเล่นทีนึงแล้วก็ ขึ้นไปเทคหน่อยสักทีที่หน้าขอโดนที่หน้ามาครับผม โอเคดึงเลยสี่ลุงก็ดึงเลยดิครับสี่ลุงไง สะท้อนบลูเคาต้า ขอขอคำแบบเชลเลอร์หน่อยบลูเคาต้าอย่างเงี้ยเออมาดิครับ กี่ตัวตัวเดียวอีกแล้วอ่ะเนี่ย ขอเปลี่ยนสีได้ป่ะจากสีแบบสีทองเป็นสีลุ้งอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเปลี่ยนสีมานานมากแล้วนะ เพราะว่าได้แต่เกลือไงช่วงหลังๆเนี่ยได้แต่เกลือขนาด King of Fighter เนี่ยเซิร์ฟเอเชียยังเกลือเลย โอ้โหอย่างชอบมารัวๆนะน่าจะเป็นตัวสุดท้ายหรือว่าท้ายสุดหรือว่าแบบเกือบสุดท้ายหรือเปล่าตอนนี้เราก็กด skip รัวๆอ่ะ เอส อาร์ มหาเทพเกียนมอยังไง โอเคอ่ารัวๆลุงทวีก้นออกบ่อยเหมือนกันนะเนี่ยลุง ลุงต้องให้ตัวใหม่ผมแล้วล่ะ มาดิครับตัวใหม่อะครับ ไอโอ้โหเดี๋ยวนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ไอเกลาดแล้วก็ไอเดียเน่กอตโยตัวเมื่อกี้ ถ้ามันมีตัวมันในตู้นะผมบอกเลยนะมาทุกคลิป นะครับมาทุกคลิปเกลาดนี่มาทุกคลิป อะไรกันครับเนี่ยโอ้โห โอ้ปวดกระบาลเลยว่ะเจอเกลาดทีปวดกระบาลเลย ตูมที่สิบก่อนการันตีสามร้อยเพชรตูมที่สิบ เกลาดไม่ต้องออกมาแล้วผมขอ ขอเป็นน้องตัวใหม่ เมเจนด้าใช่ไหมไม่รู้แหละ เพราะผมลืมชื่อไงมาครับตูมที่สิบเอาละมีหมูฮอกยังไงสคริปต์แดงโดนต่อยหรือเปล่าไม่น่าจะโดนต่อยนะ ขอไม่โดนต่อยหน่อยนะ ยังไงโอ้ เฮ้ย เกมเกลือเกลือเน็ตมาเบิลไหนดู rate หน่อย rate มันก็มันก็เชื่อถือไม่ค่อยได้อะดูทรงและเชื่อถือไม่ค่อยได้ นะครับดูจาก rate ที่ออกมาแล้วนะเป็นไง สามร้อยเพชรเอสนาออกมากี่ตัวสามตัวสองตัวโอ้ ยังไก่อะฮะทุกคนตู้โง่ๆอีกปะเนี่ยมาการันตี เฮ้ยไปอีกตูมหนึ่งไปขอแถมหน่อยไหนๆก็จะหมดแล้วเอาให้มันสุดไปเลย ยังไงครับผม ท้องฟ้ามืดสคริปต์เหลืองแปลงร่างสองถือดาบเหล็ก โดนต่อยหรือเปล่าเรียบร้อย จี จี นะเกมนะ
กูผิดอะไรเนี่ย
เกลือเรียบร้อยนะ คนไหนที่มีรหัสของน้องก็ส่งมาหลังไมค์ได้ผมก็อยากเล่นเหมือนกันอยากจะมาลองเล่นดูนะนะฮะโอเคทุกคนคลิปแนวนี้ก็มีเท่านี้นะครับคนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยคนไหนที่ชอบความเกลือก็อย่าลืมนะฮะพี่เกลือแล้วกดไลค์ด้วยกด Subscribe ด้วยที่สำคัญเลยคือกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปของผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบใหม่ในคลิปหน้ากับความเกลือนี้ ระดับพักการ สวัสดีครับผม